มาแล้วค่ะ
นุ่น อ้วนขึ้นป่ะเนี่ย
นิดนึงค่ะ
ตอนนี้ทำงานอะไรอะเรา
ตอนนี้เป็นนักเขียนคอนเทนต์อยู่เว็บ
นักเขียนเหรอ อย่างนี้ก็ไส้แห้งอะดิ ดูลูกป้าเรียน marketing อยู่อังกฤษโอ้ยกลับมาก็สบายแล้ว เงินเดือนตั้งเก้าหมื่นกว่าบาท
แล้วทัวร์เนี่ยไปทำงานยังไง
ก็นั่งรถไฟฟ้าค่ะแปะ
โอ้ยังไม่มีรถขับอีกเหรอ
อ่ะแล้วนี่เมื่อไหร่แต่งงานอ่ะ
หนูยังไม่มีแฟนค่ะ
เลือกเยอะระวังขึ้นคานนะ
อยู่คนเดียวก็ไม่แย่นะคะ คืออยากโฟกัสกับเรื่องงานมากกว่าค่ะ
ตูดใหญ่ๆอย่างเนี้ยหาไม่ยากหรอก
เออ ตกลงเงินเดือนเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะที่ถามเนี่ยเป็นห่วงไม่ได้เจอกันนานไงโอ้ไม่ต้องคิดมากญาติๆกันทั้งนั้นน่ะ
ไม่คิดมากญาติญาติกันเนาะ เอออาโกใหญ่เพิ่งเกษียณนี่ ได้บำนาญเท่าไหร่อ่ะ
ก็สองหมื่นห้า
ก็โอเคอยู่นะ แต่ป้าข้างบ้านหนูได้เยอะกว่านี้อีก ตอนนี้สบายไปละทำไมไม่ได้อย่างเขาบ้างอะ เออป้าสีไม่เจอตั้งนานแน่อุ๊ยผมบางลงเยอะเลยเนี่ย เออโกเล็ก ผัวไปมีเมียน้อยนี่ ไหวไหมเนี่ยโก ไม่เป็นไรเว้ยกอดกอดนะ เออนี่ลูกป้าติดยาไอนี่ อ๋อลืมไปเขาบอกเฟซบุ๊กป้านี่โอ้นาฬิกาแพงมากเลยเนี่ย ก็มีเงินนี่นาแล้วเงินสามแสนที่ยืมป้าไปเนี่ย
อานุ่น ทำไมพูดจากับผู้หลักผู้ใหญ่แบบนี้ คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นบ้างไหม
คิดถึงความรู้สึกคนอื่นเนาะ แล้วผู้หลักผู้ใหญ่อะเคยนึกถึงจิตใจเด็กบ้างไหม เป็นญาติกันอะก็ยิ่งต้องมีเอมพัตตี้ต่อกันปะ
ก็เป็นญาติกันไง มีอะไรก็ต้องพูดกันตรง
งั้นหนูว่าตอบตรงๆเลยนะ เงินเดือนเท่าไหร่ เสือกอ้วนขึ้นนะ เสือก เมื่อไหร่แต่งงาน เสือก พูดตรงๆใครก็พูดได้ แต่บางทีอะต้องนึกถึงจิตใจคนอื่นด้วย หยุด body shaming หยุดถามจี้จุดคนอื่น หยุดถามเรื่องการเงินส่วนตัว หรือถ้าไม่อยากจะพูดอะก็เก็บปากแล้วกินหอยจ้อไป
ๆโน่น โน่น สรุปได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
โกก็ พอมีพอใช้แหละ
รอก็ยังดีหางานใหม่หน่อยก็ดีนะ
ไปทำอะไรมาดำขึ้นนะเนี่ย
โตป่านนี้ยังไม่มีรถใช้
เฮ้ย เงินเดือนมัน